อุ้ย กระดาษทิชชู่มีบ่ จันมึงกระดาษทิชชู่เพิ่นให้เด้อ
เก็บของ
เผ็ดบ่
เดี๋ยว
อะไรนะ
เผ็ดพะนะ แม่ใส่หาหน่วยด้วยนะ
ผมกินเผ็ดก็ไปได้พวกผม แต่กาแฟอยู่
แม่ใส่บักพริกหาหน่วยว่าถ้าใส่สามหน่วยมันพอดีอันเห็นเห็นพวกเธอคิดว่าสิกินเผ็ดๆแหม <laughs> เห็นหน้าตาโหดๆเลยว่าสิกินเผ็ดซะเด้
แต่ตาโหด
เอามีหนวดเนาะ
แต่ตาโหด
เห็นมีหนวดเนาะว่ามันสิกินเผ็ดเนาะว่ามันสิอารมณ์รุนแรงอย่างสิ
คุณนะ
อีหลีบ่จ้า
นิ่มนวล
อ้าม
อ่อนโยน
นิ่มนวลอยู่เป็นบ่จ้า ถ้ามีก็เลิศเก่งถ้ามีก็เลิศคือว่าเฮาบ่มีใหญ่เนาะเก่งเนาะมาเรื่อยๆหมู่บ้านนี่ แม่ลูกก็บ่ขึ้นเมียเก่งแม่เมียหลาย แม่ว่าแม่สิตาย ได้อย่างนี้พอดีเลยมาเรื่อยๆ ต้องการแบบนี้แหละ เสียงกระทะมันแตกเองมันหลุดมันหลุดลงมือนั่นหูมันเลยแตกไง น่ะเสียงมันแตกมันเลยไม่ เสียงมันเลยไม่เพราะ มันเลยดังแปร่งๆนะจ๊ะ มันหลุดลงมันอะไรมันแตกมันไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่เคาะกระทะมันแตกนะ มันหล่นจ้า เสร็จแล้วจ้า ปลีปลาฮาบาตะรุ บักแตง
แตงนี่มันเลยจ้ะ
นี่เลยและต่อไป จบยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมคะจ้ะ